เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปลิงเล่นของครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับทุกคนครับวันนี้นะครับถึงเวลาของกล่องใหม่แล้วนะครับผมนะ Triple Beat นะครับมาครับทุกคนครับวันนี้เราจัดกันถึงสองกล่องนะครับผมนะมาลุยกันเลยนะครับผมนะวันนี้นะฮะก็ใครสนใจนะครับผมนะการ์ดโปเกมอนอย่างนี้นะครับผมนะภาษาไทยของแท้ถูกลิขสิทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็สามารถเข้าไปซื้อได้ตามร้านการ์ดที่ทุกคนคุ้นเคยนะหรือใครยังไม่มีที่ในใจนะครับผมนะจัดมาแบบผมก็ได้นะครับที่ บี ทู เอส นะครับผมสาขาใกล้บ้านทุกคนเลยนะฮะก่อนจะไปแกะกันนิดนึงนะครับผมนะ บี ทู เอส นะครับมีงานแข่งใหญ่นะครับผมระดับแบบว่าร้อยคนบวกๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนมีแบ่งเป็นรุ่น junior กับรุ่นแบบ open ด้วยนะครับผมใครต้องการจะแข่งขันนะครับผมแปะลิงก์ลงทะเบียนไว้ให้ด้านล่างนี้นะแข่งวันเสาร์นี้แล้วนะครับผมเสาร์ที่สิบสามนะฮะที่เซ็นทรัลรามอินทรานะครับผมนะยังไงอ่านรายละเอียดแล้วก็สมัครตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะใครสนใจก็ไปแข่งกันได้นะครับแน่นอนนะครับเจอกับผมด้วยนะครับผมนะถ้าโชคดีก็คงได้เล่นด้วยกันนะครับ <laughs> สองกล่องนะครับผมขวาร้ายซ้ายดีนั้นขวาก่อน <laughs> อะไรครับเนี่ยผมทำ list ไปแล้วนะทุกคนครับผมนะกดตัว ไอ ด้านบนได้เลยนะครับว่ากล่องนี้มีอะไรบ้างนะผมจะทำออกมาแบบว่าก่อนการ์ดวางจำหน่ายเนี่ยไม่นานนะฮะสามารถไปเช็คได้นะครับผมนะตัว ไอ ด้านบนนะที่บอกไปนะครับผมนะไปดูได้ว่าการ์ดกล่องนี้มีอะไรบ้างน่าสนใจอะไรยังไงนะฮะผมเนี่ยอยากได้ตัวของ starter นะครับที่เป็น เอส เอ อาร์ มากๆเลยนะครับผมอยากได้นะครับโดยเฉพาะน้องจระเข้นะครับผมเออหรือว่าจะเอา เอส เอ อาร์ ใบอื่นๆมาก็ได้นะขอ เอส เอ อาร์ สักใบเถอะทุกคนนะครับตั้งแต่แกะมานะตั้งแต่รอบที่แล้วเนาะนะครับแล้วก็กล่องนี้แล้วก็ยังมีแกะออฟไลน์นะยังไม่เคยได้ เอส เอ อาร์ เลยนะครับไอ้กล่องชุดใหม่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้านะครับผมหนึ่งกล่องรอบนี้นะครับผมมีสามสิบซองนะฮะเนี่ยนะครับเรานับกันอยู่นะฮะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับดูจอบนต่อนะครับผมผมขออนุญาตตัดเหมือนเดิมนะเป็นผู้สะสมซองในตำนานนะครับผมนะ <laughs> นี่นะฮะ นี่นะ หนึ่งสองอืมมันสวยทุกคน ทีละสิบห้าซองก่อนนะครับขออนุญาตชุดนี้เก็บไปก่อนนะครับผมไปกันเร็วๆนิดนึงนะครับผมเรื่องการตัดซองนะไม่มีอะไรเนาะ มาครับทุกคนฮะมาเรามาเริ่มกันนะครับผมมาเลยนะครับผมมาซองแรกนะฮะ มาดูกันนะครับเฮ้ยรอบนี้ไม่มี ไอ้นั่นแล้วเหรอเออไม่มี แบบสอบถามมาไม่รู้ว่าสอบถามให้เขาเยอะหรือเปล่าเขาทำไมไม่ทำมาแล้วเนี่ยปกติมีทุกกล่องเลยนะหรือว่าไม่ค่อยมีคนตอบเปลืองกระดาษ <laughs> นะครับผม ดิกด้านะฮะเห็นไหมน่าจะเห็นนะอันนี้กลางจอเนาะนะครับผม ทามาเกะทาเคะนะครับยังกูสนะครับผม พันเดียเคนทารอสนะฮะและสตูดิโอฝึกซ้อมนะครับเรียบร้อยฮะซองแรกก็แตกก่อนเลยนะฮะตัวต่อไปนะครับผม เควกซ์นะครับ starter มาแล้วนะฮะอุนกัมมอสนะครับตอนนี้ Pokemon Go ฟักไข่กันอยู่นะร่างหนึ่งเขานะครับผมไทเลสึนะฮะอื้อหือเมียวฮะ เอ อาร์ นะครับผมและ เดคากูสนะครับตรงนี้เห็นไหมขออนุญาตเช็คจอแป๊บหนึ่งโอเคฮะ เอ อาร์ มาแล้วหนึ่งใบออกไวจัดๆนะครับผมฮะเฮ้ยเหมือนจะมีอีกว่ะไทเลสึครับผม โมโนสึมาเมะบัตตะ มาอีกใบแล้วครับผม อะไรเอ่ยอาธรรมดาครับผมยามิรามินะฮะนี่ดีจังเลยฮะตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับเล่นกับตัวของชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> ลูกออสพิษนะครับร่างสองนะครับมาคุโนชิตะ คอยคิงครับผม พันเดียอูป้าเอ้ย ทุกคน นี่มัน เอ อาร์ หรือ เอส เอ อาร์ ไม่รู้แต่ว่ามันอาร์ตเต็มครับผม เอส อาร์ เหรอหรือว่าอ๋อน่าจะเป็นร่างสองของตัวนี้นะครับไม่ใช่ของผมเวนิวัน อี เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็โบททาวโอ้โหการ์ดอย่างดีนะฮะ การ์ดนี้เรียกโปเกมอนพื้นฐานที่ไม่มีกฎลงมาได้เลยนะครับเล่นกับเรจิเก่งมากๆเลยนะฮะอืมเมลาวานะครับเดลิเบิร์ดนะครับ คานุจัง โพเซลแล้วก็คิฮาดะนะฮะ โทรพิอุสนะครับผมจิเฮดนะไดเคน คาเอนชิ กาเบลครับผม เวลคาโม ชิชิโกะ มาเมบัตตะขาวครับผมมูมาจิและซูเปอร์บอลครับ reprint <laughs> เป็นการที่ reprint ทุก ทุกรอบแล้วก็แทบจะใช้ไม่ได้นะครับอีวังโคนะครับผมอาร์จิเกเตอร์ ไคเดนมาแล้วครับผมคำสั่งบอสนะฮะแล้วก็พันเดียเคนทารอสครับผม นี่อาใบที่เอ่อสองนะฮะ นี่นะครับมูมายาโพโมลิ เฮ้ย เอส อาร์ แตกว่ะรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ไม่อยากได้ที่สุดน้องหมา <laughs> มาเวบัตตะและเรียบร้อยครับผมลูกาลูกัน อี เอ็กซ์ นะ เอส อาร์ แล้วก็ฮาบูเน็กเป็นตัวที่ไม่อยากได้ที่สุดเลยอ่ะขอเบิ้ล เอส อาร์ นะครับปลอบใจนิดนึงนะครับผมทามาเกะทาเคอาจิเกเตอร์ครับพันเดียอูป้าปั๊บ ไทไคเดนแล้วก็กาเบลนะฮะ โอ้โห อย่างเกลือกล่องนี้นะครับผมมูมาอิวังโคพันเดียครับผมยาเลลูตันแล้วก็โพเชลนะฮะมาคุโนชิตะเดลี่เบิร์ดครับผมเนียวฮะมาแล้วครับผม เอ อาร์ เอ อาร์ ไม่ใช่ครับผมน่าจะเป็นไอตัวเนี่ยร่างสองที่ผมบอกนะครับลูกออสโอ้โหมาคู่เลยฮะลูกาลูกัน อี เอ็กซ์ นะฮะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะครับผมโมโรบาเรรุนะฮะ อืม โมโนสึครับผมเมลาวาแควกซ์ เดคานุจังนะฮะตัวนี้โคตรไม่เก่งนะครับอีกตัวหนึ่งจะเก่งมากนะที่เป็นกล่องหน้านะตัวนี้ไม่เก่งนะตัว อี เอ็กซ์ เก่งนะครับผมนะแล้วก็เจ็ตเอเนจีครับของดี ของดีแยกไว้นะฮะอีกสองซองครับผมมา จิเฮดนะโอเกเตอร์ผมไม่ชอบ art นี้นะน้องไม่อ้าปากรู้สึกไม่คุ้นเคย <laughs> ดิกด้าครับผมลูมินัสเอเนจีและดรักทีโอครับมาคู่กันเลยนะซองที่สิบห้านะนาคานุจังยาโทโมริ โฮเกเตอร์นี่ต้อง art นี้น่ารักจัดๆและอีกใบหนึ่งเป็น เป็นการ์ดธรรมดาโอ้โหไม่ใช่ครับผมเคนทารอสพันเดียนะฮะร่างต่อสู้นะ เอ อาร์ อีกหนึ่งใบนะแล้วก็ซูเปอร์บอลครับผมมาครับผมอีกสิบห้าซองนะตัดกันนะครับขออนุญาตตัดแบบว่าว่องไวนิดนึงนะครับผมนะ ไปกันไวๆเลยโอเคไหมนะครับเรื่องตัดคงไม่ต้องดูกันนะครับ <laughs> เออไม่กินเนื้อการ์ดก็พอแล้วนะครับผมไปไวๆเลยนะครับขออนุญาตข้ามไปตอนที่ตัดเสร็จเลยแล้วกันนะทุกคนเนาะยังไงก็ฝากงานแข่งของ บี ทู เอส ด้วยนะครับนะตั้งแต่ต้นคลิปนะที่ผมบอกไปนะครับผมไปเล่นการ์ดก็เจอผมก็ทักทายได้นะครับผมทักทายอะไรเอ่ยได้เลยนะเอออยากจะประมือกับทุกคนนะฮะไปขออนุญาตว้าไปตอนที่ตัดเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะครับโอเคไหม มาครับทุกคนครับมาดูกันเลยนะครับ ดูกันต่อ เนียโรเต คอยคิงครับพันเดียอูป้า มาแล้วครับผม เอ อาร์ อูป้าซ้ำครับ <laughs> เรียบร้อยแตกหนึ่งใบหมดแล้วมั้งครับ เอ อาร์ น่าจะมีแค่สามซองนะครับผมโทรพิอุสนะครับยังกูสโมโนสึ ขาวแล้วครับดักทีโอและกู้คืนพลังงานแบบพิเศษนะการนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะพอใช้ได้นะครับต่อไป นาคานุจังอุนกามอสครับผมเนียวฮะปั๊บลูมินัสเอเนจีอีกใบหนึ่งครับโอเคแต่อยากได้เจ็ตมากกว่านะ <laughs> อยากได้เจ็ตมากกว่าลูมินัสไม่ได้ใช้ใช้ยากนะครับบุยเซลนะครับผมมูมาโอเกเตอร์โอโดริโดริครับและเจ็ตเอเนจีพูดปุ๊บมาปั๊บเจ็ตสองใบดีต่อใจจุงเบยนะขอให้ครบสี่ใบเลยได้ไหมอยากเก็บสักสี่ใบ <laughs> บาเนบูเนียโรเตแควกซ์ครับและเฮ้ยตัวนี้แปลกๆนะฮะ เอส เอ อาร์ เบิลแน่เลยครับผม เอส เอ อาร์ เบิลไม่ครับผมลาโบน อี เอ็กซ์ นะฮะน่าจะหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็สตูดิโอฝึกซ้อมนะใบสุดท้ายน่าจะเป็น อี เอ็กซ์ ของตัวไอเดเนเนะนะครับบังคับได้นะครับผมนะ มาคุโนชิตะนะครับอาจิเกเตอร์เนียวฮะ ฮาริเทยามะนะครับผมมาพร้อมกันเลยสองร่างนะฮะแล้วก็ยาเลลูตันครับผมต่อไปนะครับพันเดียอุปป้านะครับเมลาวา บาเนบูไทไคเดนแล้วก็แตกครับผมพันเดียเคนทารอสนะครับต่อไปนะครับผมบุยเชลไทเลซึ ไคเดนและ เอ็นนิวนะครับผมแล้วก็โบททาวอีกใบหนึ่งโอ้โห ยอดเลยวะ Stadium สามใบแล้วเหรอมันมี Stadium อ่อนไปด้วยนะครับใช่ปะอีวังโค ยาโทโมริอ้าวแตกเรียบร้อยแควกนะครับ ฮายาโตะแล้วก็ดรักทีโอนะครับ มือแตกเลยออกมาเฉยเลยนะฮะต่อไปนะครับชิจิโกะนะครับไทเลซึ บุยเซลนะครับโบทาวอีกใบหนึ่งโอ้โหอย่างเยอะนะครับผมคาเอ็นจิชิสามใบแล้วนะแค่โบทาวเนี่ยยังไม่รวมอีก Stadium มันมาด้วยป่ะเมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ผิดเวลคาโมนะครับผมบาเนบูไคเดนแล้วก็เกียราดอสนะครับ แล้วก็คิฮาดะนะครับทำไมกล่องนี้มัน Stadium เยอะจังวะดิกด้าเดลิเบิร์ดมาเมบัตตะคำสั่งของบอส เอส เอ อาร์ เบิ้ลทุกคนเบิ้ลเบิ้ลผมแบบ ผมแบบไม่ได้คาดหวังแล้วอะเบิ้ลเฉยโอ้โหสุดยอดครับผม รางวัลปลอบใจใช่ไหม คานุจังนะครับผมอิวังโคมิลาวาพันเดียเคนทารอสและมูมาจิครับ โอ้โห รางวัลปลอบใจที่ดีต่อใจจัดๆนะครับผม ทามาเกะคาเคะ คานุจังจิเฮดนะครับเคนทารอสพันเดียนะครับผมและ เดคากูสนะครับผมอันสุดท้ายเดี๋ยวนะมันต้องไอ้นี่หรือเปล่า อี เอ็กซ์ ของไอ้เดเดเนะอ่ะมันต้องมาไม่ใช่หรอถ้าไม่มานี่แปลว่าโดนคำสั่งบอสแย่งไปซึ่งถือว่าคุ้มค่าอยู่ <laughs> คอยคิงอันนี้อะไรโทพิอุสนะครับผมโฮจิเกเตอร์นี่ไงครับผมนะมาอยู่แล้วนะครับผมเดนเดเนะ อี เอ็กซ์ นะฮะที่เป็นเทรัสตันนะครับผมแล้วก็บูพิษนะครับสักครู่นะใส่ซองก่อน <laughs> ปกติจะใส่ซองที่หลังไงแต่อันนี้ขอขออนุญาตครับใส่เลยนะครับผมเออใส่เลยนะ <laughs> อย่าไปรอช้าอยู่นะฮะนี่เรียบร้อยฮะ แล้วก็ลูกาลูกัน อี เอ็กซ์ นะครับผม ปลอบใจได้ดีปลอบใจได้ดีนะฮะ คุ้มค่าจัดๆนะ เอ อาร์ นะครับผมใส่ซองไปเลยนะครับ โอ้โห เอส เอ อาร์ ใบแรก มาทุกคนครับกล่องที่สองนะฮะมาลุยกันเลยนะฮะโอ้โหใจชื้นจัดๆเราได้ เอส เอ อาร์ ไปแล้วหนึ่งใบใบดีซะด้วยนะ Boss Order นะครับใช้ได้เลยปลอบใจได้ดีนะครับกล่องนี้ไม่ต้องมาปลอบใจแบบว่าไอมาพร้อมลูกาลูกันแล้วนะแต่มาปลอบใจอีกได้ <laughs> เลดเบิลเอานะครับผมนะเอาอีกได้นะครับมาสิบห้าอันชุดนี้ไว้ข้างบนเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะครับสิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้านะครับมาขออนุญาตตัดกันก่อนนะฮะมาข้ามไปตอนที่ตัดเสร็จเลยนะครับผม ทีละซองเหมือนเดิมนะครับขอดีๆนะฮะรอบนี้จัดหนักๆมาเลยนะฮะ เอส เอ ไอ สักใบนะครับนาคานุจังนะผมอุนกามอสเหนียวฮะแล้วเปิดด้วยเกียราดอสครับผมและลูมินัสเอเนจี ของดีแต่ว่าใช้ยากไปหน่อยนะฮะ เฮ้ย มาวะทุกคน มาวะมาจริง ซองที่สองเองวีเชล มูมาโฮเกเตอร์ <laughs> ไม่ใช่ครับผมวานิวันนะ แล้วก็พันเดียเคทลอสร่างไฟนะครับ สังเกตว่าเมื่อกี้ผมพูดพันเดียเคทลอสหลายรอบมากนะ มันมีสามสีเลยนะทุกคน ไฟต่อสู้แล้วก็น้ำนะครับ มาเนบู เนียโรเต เควกซ์ และโบลทาวอีกหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ไทไคเดนนะครับ นี่เป็นการ์ดเล่นที่ดีมากๆเลยนะทุกคนผมบอกไว้เลยนะฮะไอ้โบทาวเนี่ยใช้ได้หลาย deck นะ ไม่ใช่แค่เลจินะครับผมลอสก็ใช้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานที่ไม่มีกฎนะฮะ มาคุโนชิตะนะฮาจิเกเตอร์เหนียวฮะ กู้คืนพลังงานแบบพิเศษ โอ้โห กล่องเมื่อกี้ได้ใบเดียวเอง นี่ได้อีกใบหนึ่งนะฮะ ดีจัง ถ้าเล่น deck แมวมันใช้ถึงสามใบไง รอบนี้ผมขอ อี เอ็กซ์ แมวสักตัวหนึ่งนะฮะ เออ เมื่อกี้ไม่ได้ใช่ปะ <laughs> บุยเชล ไทเลสึ ไทไคเดน ยาเรรูตัน และสตูดิโอฝึกซ้อมนะโอ้ stadium อีกหนึ่งอันที่ผมพูดเมื่อกี้ไง ผมจำได้ว่าเมื่อกี้ผมก็ได้ไปสองปะโทพิอุสครับผม คอยคิง มีครับ มีทุกคน โฮเกเตอร์ ซาซันดรานะฮะ แล้วก็โพเซล ชิชิโกะ ไทเลสึครับผม บุยเชล ขาวครับผม คิฮาดะ และพันเดียเคนรอสทัสน้ำนะฮะ มาต่อกันนะครับ เวลคาโม ชิชิโกะ มาเมปัตตะ และฟอยครับผม ปั๊บ X เล็กนะฮะ แล้วก็ซูเปอร์บอลนะครับ มาครับผม ต่อไปนะครับ ดิกด้าครับ เดลิเบิร์ด มาเมบัตตะ มาแล้วครับทุกคน เอส อาร์ <laughs> ใบที่ผม อุตส่าห์ไปซื้อมาก่อน มันออกกล่องนี้เฉยเลย เนเนเน อี เอ็ก ว่าแล้วว่าไปซื้อแล้วต้องเป็นอย่างนี้ คิดว่าตัวเองจะดวงไม่ดีขนาดนั้น ยับ ยับ อีวังโคครับผม ยาโทโมริ เควกส์นะครับผม กู้คืนพลังงานแบบพิเศษอีกหนึ่งใบ แล้วก็เอ็นนิวนะครับ ซื้อจริงนะ เพราะว่าผมเก็บไอ้เทเลสตอล อี เอ็กซ์ นะ มันเป็นสีขาวสวยดีนะ เก็บครบสามแบบแล้ว เดี๋ยวกล่องหน้ามันจะมีอีกกล่องละใบนะ ก็จะเก็บไปเรื่อยนะ ผมคิดว่ามีเก้าตัวแหละ คิดว่าอย่างนั้นนะครับผม เวลคาโม บาเนบูครับผม ไคเดน เมโลบาเลลุ แล้วก็ซูเปอร์บอลครับ อืม แตก ขอปลอบใจนะฮะ เอส อาร์ แบบนี้ นี่จริงๆหายากนะ แต่ว่า อืม <laughs> ทามาเกะทาเคะ คานุจัง จิเฮด ฮาบูเน็ก แล้วก็ไทไคเดนครับ มาครับผมต่อไป โทพิอุส ยังกูส เฮ้ย มาแล้ว เอ อาร์ รู้สึกว่าจะเป็นน้องแมว ไม่งั้นก็จระเข้แมวบ้างฮะ โมโนสึ เนียโรเตครับผม แล้วก็ยาเลลูตันฮะ ไม่ซ้ำก็โอเค ไม่ซ้ำก็โอเค คานุจังครับผม อิวังโค เมลาวา เอ อาร์ มาต่อเนื่องแควกนะครับผมและ Jet Energy นะอีกหนึ่งใบ ผมขออีกหนึ่งใบได้หรือไม่ Jet Energy ลูมินัสพอแล้วก็ได้ <laughs> เนียโลเต คอยคิง พันเดียอูป้า ทุกคนน้องจระเข้นะครับผมลาวโบน อี เอ็กซ์ แล้วก็ ฮายาโตะครับมา อีกครึ่งหนึ่งนะครับสิบห้าซองสุดท้ายมาดูกันนะครับผมมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า มาครับทุกคนครับสิบห้าซองสุดท้ายนะครับ ดูกันเลยนะครับผมมา เฮ้ยมา ไอ้ร่างอีกร่างเหรอเนี่ย ที่ก็หาอยู่นะครับมูมานะครับ ยาโทโมริและนี่ครับผมมาสคาเรีย อี เอ็กซ์ มาแล้วนะครับผมแปลว่าผมขาดไปตัวหนึ่งนะน้องไอ้นูโอหรืออะไรอะร่างสองอะของน้องนูโออะเก่งด้วยนะแต่ว่าน่าจะไม่มาแล้วครับผมคานุจังนะครับโทพิอุสจิเฮดนะครับแล้วก็ X เล็กนะฮะ คิฮดะนะครับผมเอ้ยแล้วไอเดนเนที่มันเคยจะต้องเป็น อี เอ็กซ์ แบบนี้มันจะไม่มาแล้วใช่ไหมแปลว่าผมจะได้ อี เอ็กซ์ ยังไงเพิ่มขึ้นวะงงไปหมดซองนี้นะครับผมมาเมบัตตะนะครับผมเมลาวา เดลิเบิร์ดครับเอ้ยเอ้ย อาอาลูกาลูกัน โอเคครบแล้วนะ อี เอ็กซ์ สี่ใบนะฮะเรียบร้อยแตกนะครับผมไม่ได้นูโออะไรนั่นเฉยเลยนะครับผมนะ มาเมบัตตะนะครับมาคุโนชิตะคอยคิง พันเดียเคนทารอสแล้วก็โบลทาวอีกหนึ่งใบโอ้โบลทาวออกเยอะมาก พลังงาน โบลทาวไอซุปเปอร์บอลนี่เอามาทำไมเนี่ยฮะ หยิบผิดอัน <laughs> ไคเดนไทเลสึ โมโนสึ คาเอ็นชิชิแล้วก็คราเบลนะฮะพันเดียอูป้าครับผมเนี่ยร่างวัวของตัวเนี้ยมันหายไปนะครับผมไม่ได้ทั้งสองกล่องเลยนะครับเมลาวาบาเนบูอู้อาจิเกเตอร์ เอ อาร์ ครับผมไม่มีนะฮะแล้วก็สตูดิโอฝึกซ้อมนะครับพันเดียอูป้านะครับดิกด้าทามาเกะทาเคะพันเดียเคนทารอสและสตูดิโอฝึกซ้อมใกล้หมดแล้วครับเนียวฮะครับผมยาโทโมริชิชิโกะและอาคำสั่งบอสอีกหนึ่งใบฮะแล้วก็ดรักทีโอครับผม น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยการ์ด rare เนี่ย ขอ เอส อาร์ นะฮะ <laughs> โทฟิอุสครับผมนาคานุจัง บุยเชลฮะฟอยอีกแล้วแล้วผมฮาริเทยามะแล้วก็โพเซลครับมาคู่กันเลยเว้ยโฮโนสึครับผม เดลิเบิร์ด ไคเดน เดคานุจังและโอ้โหกูคือพลังงานมาสามใบ เหมือนโกหกอยากได้ขึ้นมาก็มาครบเลยเรียบร้อยมีสี่ใบแล้วนะฮะ แควกนะครับผมเนียวโลเตนะฮะ ชิชิโกะและ ฮายาโตะแล้วก็คาเอ็นอิจินะครับ ซองรองสุดท้ายครับผมโปเกเตอร์นะครับบาเนบู ยังกูสกาเบลแล้วก็มูมาจิ อ้าวยังเว้ยเหลืออีกซองหนึ่ง แต่ผมว่าไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนน่าจะขาวล้วนแล้วครับผมนะเนียวฮะ อิวังโคอาชิเกเตอร์เอ็นนิวและพันเดียแคนตาลอสธาตุน้ำนะฮะ ซองสุดท้ายครับผมผมบอกเลย เรียบร้อยครับแตกบทนะฮะ คานุจังเวลคาโมอุนกามอสและ เดคากุสระบูพิกครับผมเรียบร้อยฮะกล่องนี้ แตกแบบแตกจริง <laughs> พลังงานเจ็ดก็ได้ใบเดียวนะครับ แต่ได้กู้คืนสามโบนทาวสองโบนทาวครบแล้วนะครับกู้คืนครบแล้วเจ็ดขาดใบลูมินัสน่าจะครบแล้วปะหรือว่าขาดใบหนึ่งเนี่ยแหละนะฮะใส่ซองสักครู่หนึ่งนะครับอืม แตกต่อเนื่องนะฮะ <laughs> โคตรแย่ ไอ้นี่ก็มา ไม่ครบแล้วเนี่ยนูโอไม่มามันมีข้างกล่องปะวะแต่ starter ครบสามตัวเลยกล่องนี้นะครับกล่องแห่ง starter นะครับผม ส่วนไอ เอ อาร์ ก็เป็น starter ทั้งสามตัวนะครับโอ้สุดยอดปะกล่องแห่ง starter จริงๆนะฮะ นี่แหละเห็นปะ สามตัวเลยนะครับผม สักครู่นะฮะฟอยล์ผมก็ใส่นะทุกคนใส่หมดนะครับผม ไปดู rate กันนิดนึงนะครับอันนี้ อี เอ็กซ์ มันดันมาออกไอตัว เอส อาร์ ด้วยนะครับผมที่เป็นตัวนี้ เด เน อี เอ็กซ์ นะครับมันก็เลยไม่ออก เอส อาร์ ใบอื่นแล้วนะแล้วมันก็เปลี่ยน rate มาเป็น อี เอ็กซ์ ตัวหนึ่งอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับมาดู rate กันครับผมกล่องนี้นะครับเราได้ตัวนี้ไปสองเฮ้ยซ้ำด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งเห็นไอ้ยาปกติกล่องมันไม่ค่อยซ้ำนะแล้วก็นี่นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบนะครับ เอ อาร์ สามใบตรงนี้เห็นไหม เอ อาร์ สามใบนะ เอส อาร์ หนึ่งใบนะครับผมแล้วก็ เอ้ยเจ็ดใบว่ะ นี่นะครับเจ็ดใบซ้ำด้วยนะครับโคตรแย่เจ็ดนะครับ แล้วก็อันนี้ สี่นะครับผม ประมาณนี้ ส่วนอีกอันนึงนะครับผมนี่นี่แตกเบิ้ลมานะครับเห็นไหมอ่ะเห็นนะครับผมเบิ้ลมานะครับแล้วก็ เอส อาร์ หนึ่งใบนะครับ ส่วนตัวนี้ เอ อาร์ นะครับสามใบเท่ากันนะครับผมแล้วก็ นี่ อี เอ็กซ์ มันมาสี่ใบเท่ากันเลยนะนะครับ เห็นปะแต่ว่าอันนี้เดนเนไม่มาดันมาออก เอส อาร์ แทนนะครับแล้วก็ยามิรามิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้ ดวงดีมากเลยครับการ์ดที่หายไปแต่เป็นการ์ดฟอยล์ธรรมดาด้วยนะครับผมนะเออไม่ใช่แบบว่า อี เอ็กซ์ หายไปหรือว่า เอ อาร์ หายไปนะ เอ อาร์ มันคงการันตีกล่องละสามนะครับผมนะแต่ว่า เอส อาร์ เนี่ยมันอาจจะแทรกตัวนี้ก็ได้ใช่ปะเออแต่มันตัวนี้หายไปนะไปออกเป็นตัวนี้แทนโหโคตร work เลยครับ เป็นการหายไปที่คุ้มมาก โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครต้องการการ์ดอย่างนี้นะผมการ์ดโปเกมอนภาษาไทยถูกลิขสิทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็สามารถซื้อได้ที่ บี ทู เอส สาขาใกล้บ้านแบบผมเลยนะครับผมนะสามารถเดินเข้าไปแล้วก็ไปถามหาการ์ดโปเกมอนภาษาไทยนะเช็คสาขาจากลิงก์นี้ก็ได้นะผมแปะไว้ให้แล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ฝากไว้ครั้งนะงานแข่งของ บี ทู เอส จัดขึ้นในวันเสาร์นี้แล้วนะครับผมนะวันเสาร์ที่ สิบสาม นะครับที่เซ็นทรัลรามอินทรายังไงก็ลงทะเบียนลิงก์ด้านล่างนี้เหมือนกันนะแปะไว้ให้ทั้งสองลิงก์นะลิงก์เช็คของแล้วก็ลิงก์ลงทะเบียนเดี๋ยวแปะลิงก์ลงทะเบียนมาให้ก่อนแล้วกันอันบนสุดเลยนะครับผมส่วนจะเช็คสาขาก็ไล่ลงไปนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะในคำอธิบายนี้เลยนะครับโอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะฮะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยนะตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครพอมีกำลังนะอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะครับผมนะใครยังไม่พร้อม support รายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบนะกด thanks นะหรือขอบคุณนะด้านล่างนี้นะครับสามารถเลือกยอดเงินนะครับแล้วก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับมันก็จะไปแปะอยู่ใต้คลิปที่เราเลือก thanks หรือขอบคุณมานะแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์นะแล้วก็ subscribe ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับยังไงฝากรายการลิงเล่นของรายการเปิดการ์ดไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดี